वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอการทำนายวันทั้งเจ็ดวัน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธาเพราะความเชื่อมั่นจะนำทางให้เราไต่เต้าถึงความสำเร็จ สู้อดทน มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก เกณฑ์ของคนวันอาทิตย์จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาค่ะ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร จะมีโชคจากแหล่งเงินจากธนาคารค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ จะมีโชคจากเพศตรงข้ามค่ะ เกณฑ์ของความรัก คนที่มีคู่ก็จะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เกณฑ์การงานก็ค่อนข้างไปได้เรื่อยๆ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาได้บ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ช่วงนี้ดวงดาวที่โดดเด่น โชคกำลังจะเข้ามาค่ะ การติดต่อการเจรจาการพูดคุยจะประสบความสำเร็จ แม้บางครั้งบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เป็นดังเป้าหมายบ้าง ให้อดทนมีสติ และคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง รถไฟชนกันความลับรั่วไหลให้ระมัดระวังค่ะ ช่วงนี้ระมัดระวังคำพูด คำพูดบางทีเราอาจจะไม่คิดอะไร แต่บางครั้งอาจจะไปแตะใจของคนบางคนที่เขารับฟังนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การเงินแม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ก็ยังคงมีโชคค่ะ ระมัดระวังทุกขลาภนะคะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีข่าวไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นระมัดระวังด้วยค่ะ เงินก้อนจะมีเข้ามาค่ะ โชคลาภก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาค่ะ สิ่งที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ แต่ให้ระมัดระวังเป็นทุกขลาภค่ะ สรุปของสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึง สามสิบ มิถุนายน เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ การเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่อย่างที่บอกมหาเดวีบอกไว้ว่าระมัดระวังเป็นทุกขลาภค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหา มีสิ่งที่ไม่ได้ดังใจบ้าง ขอให้อดทนมีสติ แล้วคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลระมัดระวัง สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ จะมีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ หรือสิ่งใหม่ๆ แพลนใหม่ๆ ที่คุณกำลังจะมีเข้ามาค่ะ ระมัดระวังการใช้จ่ายเงิน จะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น การเงินไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย หรือลูกหนี้ไม่ได้ดังใจ ได้เงินไม่ตามเป้าหมายค่ะ แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพคอยคุ้มครอง บูชาพระองค์ พระองค์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ งานบางอย่างไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่เกณฑ์การงานไม่เป็นดังใจค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ เหนื่อยกับอุปสรรค เหนื่อยกับปัญหา เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องการ ร้ายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้คุณต้องเหนื่อย ต้องทุกข์ ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ แต่ทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ เหนื่อยแต่ก็คงยังคุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยค่ะ เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แม้บางครั้งบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดังใจ ขอให้คุณสู้แล้วก็อดทนค่ะ การเจรจาการพูดคุย การพบปะจะประสบความสำเร็จค่ะ แม้จะมีอุปสรรคก็ยังมีสิ่งเข้ามาช่วยเหลือ ผู้ใหญ่จะประทับค้ำชูคอยช่วยเหลือ ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ เหนื่อยกับเกณฑ์การงาน เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า ไม่ว่าจะเป็นงานราช ไม่ว่าจะเป็นงานหลวงนะคะ ช่วงนี้ชุลมุนวุ่นวายค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดิน มีข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ โชคฟลุกๆกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ แต่ก็ยังคงมีเรื่องกลุ้ม เรื่องทุกข์ เรื่องเป็นกังวลอย่างที่มหาเดวีบอกค่ะ อีลุงตุงนางหลายสิ่งหลายอย่าง ช้าๆอดทนค่อยๆแก้ไขค่ะ ระมัดระวังคำพูด จะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้น อย่างที่มหาเดวีบอกไว้เสมอ บางครั้งคนพูดไม่ได้จำ แต่คนฟังเขาจำค่ะ เพราะฉะนั้นคำพูดก่อนที่จะเอ่ยออกไปก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะจะได้ติดต่อเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ทางไกลค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์นี้ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะไม่ว่าเป็นการงานจะอีลุงตุงนางหลายสิ่งหลายอย่างแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะแม้บางอย่างผิดหวังไม่ได้ดังใจแต่คุณจะแก้ไขไปได้ค่ะการเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่คนที่มีคู่อาจจะมีเรื่องระหองระแหงกับคู่ครองบ้างก็ขอให้ใส่ใจกันนะคะการเดินทางไกลอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้เงินจะออกจากกระเป๋าค่อนข้างเยอะค่ะมีเกณฑ์การทำอะไรหลบๆซ่อนๆโกหกในบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำในบางสิ่งบางอย่างหลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะระวังการใช้จ่ายในเรื่องของเงินค่ะจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นลูกหนี้ไม่ได้ดังใจเกณฑ์การเงินไม่ได้ดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการโชคจากเด็กจากคนอายุน้อยลูกบุตรบริวารจะนำความรักนำสิ่งที่ดีๆข่าวที่น่ายินดีหรือความชื่นชมจากเด็กๆจากบุตรจากบริวารค่ะลึกๆในใจมีเรื่องเจ็บปวดทรมานใจแต่บางครั้งไม่สามารถพูดกับใครได้เพียงได้แต่เก็บไว้ข้างในค่ะจะได้เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงินเงินก้อนเงินตกเบิกเงินจากธนาคารแม้จะมีเรื่องทุกข์ทรมานใจวันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค คือบางครั้งคนเรามันไม่ใช่ว่าจะสุขเสมอไปมหาเทวีรู้ค่ะบางทีคำพูดคนหลายๆคนพูดหลายสิ่งหลายอย่างเปรียบเทียบเปรียบเลยแต่บางทีคนไม่เจอทุกข์เขาก็ไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าความทุกข์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติด้วยตัวของเราเองค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าอาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าแต่อุปสรรคก็ยังคงเยอะค่ะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวลระมัดระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดการล้มหมอนนอนเสือให้ระมัดระวังค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาจะได้ข่าวคราวจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะจะได้ติดต่อกับคนทางไกลเกณฑ์การงานที่อยู่ต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้นหมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมีสิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคบางครั้งอาจจะเห็นผลช้าแต่ค่อยๆทำค่ะบางที สิ่งดีๆจะมีเข้ามา แม้ในวันนี้เราจะทุกข์เราจะเจ็บปวด ใครจะไปรู้พรุ่งนี้เราจะอาจจะมีความสุขที่สุด ต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเองค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย จะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น เอ้าแต่ทำไมได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า บางทีข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า เราซื้อมาเงินหมดไป เราก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนใครที่มีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานการร่วมหุ้นลงทุน ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้นค่ะ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ แต่ระมัดระวังสุขภาพการเจ็บป่วยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังเหมือนไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ บางครั้งความหวังความฝันมันเหมือนไกลไกลห่าง ความรักคือความห่างเหินเหินห่าง จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับงานด้านต่างประเทศ เงินพิเศษ เงินรายได้พิเศษกำลังจะมีเข้ามา โชคเล็กๆน้อยๆกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ การเงินระมัดระวังเกณฑ์การใช้จ่าย ช่วงนี้เงินออกมากกว่าเงินเก็บนะคะ ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ การงานไม่เป็นดังใจ บริวารจะนำอุปสรรคปัญหา ความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ เกณฑ์การเงินจะมีเข้ามาในมือค่ะ มีเยอะจ่ายเยอะในช่วงนี้ แต่โชคลาภก็พอมีให้ชุ่มฉ่ำหัวใจค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ การทำบ้านต่อเติมบ้าน โชคจากที่อยู่อาศัยค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะ สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด การล้มหมอนนอนเสือระมัดระวังค่ะ การงานจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลกับเกณฑ์การงาน แต่คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ โชคลาภจากคนผิวสองสีจะเข้ามาให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล กงล้อแห่งความสุขจะพัดพาไปพบกับสิ่งที่ดีๆ แต่ก็ยังคงมีอุปสรรค มีความเหนื่อยที่ต้องทำต้องจัดการ บางทีเนาะคนเรามันก็ไม่ได้สบายเสมอไป เพราะฉะนั้นสู้อดทนค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันพุธประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์ของความรัก คนโสดยังคงต้องโสดต่อไป หากใครที่มีคู่ในช่วงนี้ เกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างในความรักย่อมมีเข้ามา เพราะฉะนั้นระมัดระวัง เอ่อ เอาใจใส่เครื่องกันและกันด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคจากคนผิวสองสี เกณฑ์การเงินจะมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก แต่ให้ระมัดระวังเพราะช่วงนี้มีเกณฑ์การลงทุนในบางสิ่งค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานผู้ใหญ่จะช่วยเหลือ แต่บริวารจะนำอุปสรรคปัญหามาให้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ แต่ระมัดระวังสุขภาพด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ เกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้านขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดีค่ะ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ เกณฑ์ของความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ จะได้โชคจากผู้หญิง ผู้หญิงจะให้โชค ผู้หญิงที่มีอายุผิวขาว จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ จะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามานะคะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเดินทางไกลต่างประเทศ การงานจะประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะก้าวเข้ามาค่ะ จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดิน ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าจะมีเข้ามาค่ะ แต่บางครั้งลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจกับบางสิ่ง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ระมัดระวังคนผิวขาวสูง จะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ สองจิตสองใจกับทางเลือกที่ต้องตัดสินใจไปไม่ไปเอาไม่เอาอยู่ไม่อยู่คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจจงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนจงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแต่จงมั่นใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จค่ะบริวารคนรอบข้างจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้ค่ะแต่คุณจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้แก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ค่ะโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภโชคฟลุกฟลุกกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะใครที่มีครอบครัวความรักความสุขลูกบุตรบริวารจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะแต่บางครั้งหัวใจแห่งความเจ็บปวดบางทีได้อย่างอาจจะเสียอย่างความเจ็บปวดในใจลึกๆรักกันแต่อาจจะต้องแยกกันคือการแยกกันไม่ได้เลิกกันตลอดเราเคยอยู่ด้วยกันแต่เขาอาจจะไปทำงานวันสองวันหรือ คำพูดของเขาทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดค่ะความเจ็บปวดมันไม่ได้มีสาเหตุมาแค่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องมีสติในทุกสิ่งค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำสัปดาห์นี้การงานจะประสบความสำเร็จความรุ่งโรจน์ความสำเร็จแม้บริวารไม่ได้ดังใจแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะเกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่คนมีคู่ก็จะมีโชคจากคนที่ความมี คนมีคู่ก็จะมีโชคจากความรักเหมือนกัน แต่อาจจะมีเจ็บลึกๆในใจในบางอย่างบางบางเรื่องนะคะ ที่ไม่สามารถพูดกับใครได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดวงได้ โชคจะมาจากที่อยู่อาศัยมาจากบ้านค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดีจะได้โชคด้วยค่ะ สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ระมัดระวังหัวใจ การพลัดพราก การจากลา ความเจ็บปวด จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน คิดมาก วิตก กังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่าง ฟุ้งซ่าน ห่วงบุตร ห่วงลูก ห่วงบริวาร การงานจะประสบความสำเร็จ การเดินทางไกล ช่วงรุ่งโรจน์ การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน แม้จะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ บริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวล ช่วงนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าที่ต้องคิดต้องจัดการ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะมีการเคลียร์เรื่องเก่าๆให้มัน แล้วเสร็จสิ้นไป เพราะช่วงนี้สิ่งเก่าๆจะย้อนกลับมา ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย ของไม่ดี สิ่งไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพัน ต้องเหนื่อยกับหลายสิ่ง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ระมัดระวังการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์สุขภาพขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ โชคจากทางไกล คนทางไกล โชคจากทางต่างประเทศ จะเข้ามาให้คุณได้ชุ่มฉ่ำหัวใจ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมา ทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวลค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน เกณฑ์การเงินจะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคมาให้ แล้วอาจจะได้เงินได้โชคจากทางไกล เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงินค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องจัดการให้ต้องทำ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระมัดระวังรักเก่ารีเทิร์นมารักใหม่ สร้างปัญหามือที่สามเข้ามา ทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่วันสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากการขายในบางสิ่งแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้ามา เงินก้อน เงินตกเบิกค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินค่ะ ช่วงนี้มีจิตใจที่คิดมากวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าให้เครียดให้วิตก เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การค้าการขายจะดีขึ้นค่ะ จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งค่ะ คุณจะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ อาจจะเป็นมาจากหัวหน้างานมีคำพูดทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล เหนื่อยกับอุปสรรค เหนื่อยกับปัญหาที่ต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตก ต้องต่อสู้ฝ่าฟันแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล พระองค์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด สุขภาพระมัดระวังด้วยนะคะ จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามาค่ะ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้ หรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ใครที่มีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ หรือใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอเนื้อคู่ของคุณค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ อาจจะมีขัดข้อขัดใจกับผู้ใหญ่ก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินจะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินเก่าๆกำลังจะย้อนคืนกลับมาให้คุณได้ใช้อะไรที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ งานค่อนข้างจะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น แม้แต่คนที่มีคู่ คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก หรือรักเก่ารีเทิร์นมารักใหม่ อีลุงตุงนาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย แต่การเดินทางไกลปลอดภัยดีค่ะ สรุปครบแล้วทั้งเจ็ดวัน มหาเทวีหวังเป็นอย่างยิ่ง ทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม บางครั้งเราควรรู้ไว้ พิจารณากับความเป็นจริง แก้ไขจัดการผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือจากที่เบาแล้วไม่มีปัญหาเลย ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ขอบคุณค่ะ